อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ประกาศผลโหวต สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมยุคพรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้ หลังจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เปิดโอกาสให้แฟนบอลร่วมโหวตทีมยอดเยี่ยมแห่งยุคพรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้ผ่านทางทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรมาตลอด สิบเอ็ด วัน ในที่สุดก็ได้ผู้เล่นที่ถูกโหวตครบทั้ง สิบเอ็ด ตำแหน่งในระบบ สี่ สี่ สอง แล้ว ซึ่งประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูแคสเปอร์ ชไมเคิล แบ็คขวา ริคาโด เปเรรา เซนเตอร์ฮาฟ เวส มอร์แกน กับโรเบิร์ต ฮูด แบ็คซ้าย คริสเตียน ฟุก ปีกขวา ริยาด มาเรส คู่มิดฟิลด์ตัวกลาง เอ็นโกโล กองเต้ และวินเฟรด เอนดิดี้ ปีกซ้าย สตีฟ กัปปี้ คู่กองหน้า เจมี่ วาร์ดี้ และเอมิล เฮสคี ห้าทีมที่ประสบความพ่ายแพ้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ชัยชนะเป็นสิ่งที่หอมหวน และทำให้ทุกคนได้เฉลิมฉลองด้วยความยินดีกันอยู่เสมอ และมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันในพรีเมียร์ลีก เราต่างได้ยินแฟนบอลพูดถึงแชมป์ลีก ยี่สิบ สมัยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือแชมป์ยุโรป หก สมัยของลิเวอร์พูล แต่ในทางตรงกันข้าม ก็มีอีกหลายทีมที่พบกับความพ่ายแพ้อยู่บ่อยๆ อย่างเช่น ห้า ทีมนี้ในเกมพรีเมียร์ลีก อันดับ ห้า ท็อตแนมฮอสเปอร์ สามร้อยสี่สิบห้า นัด ตอนนี้ไก่เดือยทองถือว่าเป็นทีมแถวหน้าของพรีเมียร์ลีก พร้อมที่จะคว้าโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อยู่เสมอทุกฤดูกาล และยังสามารถดึงดูดผู้จัดการทีมชั้นนำของโลกอย่างโชเซ่ มูรินโญ่เข้ามาด้วย แต่ก่อนหน้านี้สเปอร์เองยังเป็นเพียงทีมกลางตาราง ค่อนไปทางข้างล่าง และยังเป็นลูกไล่ของทีมร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอล เพิ่งจะมาปลดแอกในยุคของเมาริซิโอ ปอเชตติโน่นี่เอง สี่ แอสตันวิลล่า สามร้อยห้าสิบ นัด วิลล่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนาน ก่อนจะตกชั้นไปเมื่อ สี่ ปีก่อน และเลื่อนกลับมาได้ในฤดูกาลนี้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่สถิติการพ่ายแพ้ของทีมกลางตารางอย่างวิลล่าจะมากตามจำนวนเกมที่ได้ลงเล่นจนขึ้นมาอยู่อันดับ สี่ ในการจัดอันดับนี้ สาม นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สามร้อยห้าสิบสอง นัด จากการเป็นทีมลุ้นแชมป์ในช่วงแรกๆของพรีเมียร์ลีกที่สุดแล้วสาลิกาดงก็ตกต่ำลงมาเรื่อยๆ จนต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกสองครั้งในรอบ สิบ ปี ขณะที่ตอนนี้นิวคาสเซิลเองแม้จะเลื่อนชั้นมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อความอยู่รอด และหากนับแค่ฤดูกาลนี้ก็แพ้ไปแล้วถึง สิบสอง นัดด้วยกัน อันดับสอง เอเวอร์ตัน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัด เอเวอร์ตันเป็นหนึ่งในหกทีมที่ยังไม่เคยตกชั้นในพรีเมียร์ลีกเลย จนกระทั่งถึงตอนนี้ ซึ่งมีเพียงแค่ลิเวอร์พูล เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอสเปอร์ และอาร์เซนอลที่ทำได้ แต่กระนั้นก็มีหลายฤดูกาลที่พวกเขาต้องหล่นไปอยู่โซนท้ายตาราง โดยเฉพาะในปีนี้ที่แพ้เป็นประจำ ตอนที่มาโคซิลวายังคุมทีมอยู่นั่นเอง อันดับหนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ด สามร้อยแปดสิบ นัด เวสต์แฮมยูไนเต็ดคือสถิติอันดับหนึ่งที่ไม่มีใครอยากเป็นผู้ชนะในเกมนี้ โดยการแพ้ถึง สามร้อยแปดสิบ นัด ตลอดการเล่นพรีเมียร์ลีก ยี่สิบเจ็ด ฤดูกาล ในฤดูกาลนี้ขุนค้อนต้องดิ้นรนหนีการตกชั้น และสถิติแพ้ สิบหก เกม ก็มีเพียง สอง อันดับสุดท้ายอย่างแอสตันวิลล่าและนอริชซิตี้ที่เหนือกว่า พรีเมียร์ลีกอังกฤษขอความร่วมมือสโมสรสมาชิก บุคลากรทีม และผู้ปฏิบัติงานหลายๆฝ่าย งดใช้คำว่าโมฆะฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แสดงความเห็นต่อสื่อมวลชน เพราะสร้างความเข้าใจผิดอย่างกว้างขวาง ทั้งที่ลีกมีมติร่วมไปแล้วว่ายังไงก็ต้องแข่งให้จบ รายงานจากเมลออนไลน์ระบุว่าผู้บริหารระดับสูงของพรีเมียร์ลีกไม่ปลื้มอย่างมากกับการออกมาพูดในที่สาธารณะของกลุ่มที่เชียร์ให้ซีซั่นนี้โมฆะเพราะกลัวการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยกตัวอย่างเช่น รองประธานสโมสรเวสต์แฮม โชเซ่ มูรินโญ่ เฮดโค้ชของท็อตแนมฮอสเปอร์ อลันเชียเลอร์ หรือแม้แต่ลิโอเฟอร์ดินานด์ คอมเมนเตเตอร์สายโซเชียลมีเดีย ซึ่งนั่นทำให้ภาพลักษณ์ของลีกขาดความน่าเชื่อถือ จนสปอนเซอร์ที่อาจพิจารณาอัดงบประมาณประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการของตัวเอง ผ่านการเตะโค้งสุดท้ายลีกผู้ดี เลิกสนใจหว่านเม็ดเงินเข้ามา ซึ่งผลเสียก็จะตกอยู่กับสโมสรสมาชิกเอง นอกจากนี้ก็อยากให้เกียรติสองเครือข่ายเจ้าถ่ายทอดสดเจ้าใหญ่อย่าง Sky Sport และ บี ที Sport ซึ่งพร้อมออกอากาศเกมเตะที่เหลือ เพราะยังสามารถขายโฆษณาได้อยู่ ต่อให้เกมฟาดแข้งแบบไร้ผู้ชมก็ตาม อันหนึ่ง หากซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เป็นโมฆะสมใจกองเชียร์ก๊วนนั้นจริงๆ ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องหาเงินกว่า สามพัน ล้านปอนด์คืนแก่เครือข่ายถ่ายทอดสดฐานผิดสัญญา